ราชา โอเค นะครับ วันนี้นะครับ ในนามของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ วันนี้ก็เลยเป็นบรรยากาศที่ผมเรียนเชิญพิเศษให้กับวิทยากร แล้วก็ ผู้จัดการเร็วๆเลยนะครับคุณบีบางประกงครับ แปด สิบคน สิบเอ็ดคนพอดีรวมผู้เล่นนะครับพี่เหม็นมายัง ตรงกลางเลยครับ ผมขออนุญาตนั่งตรงนี้ด้วยแล้วกันครับ ไมโครโฟนทันที่เราเตรียมที่จะทำในอนาคตใกล้ๆนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างดูดูพร้อมๆกันนะนิดนึงครับ
จากความสำเร็จและความภาคภูมิใจของบริษัทคนไทย King Power ได้ผลักดันเลสเตอร์ซิตี้สู่พรีเมียร์ลีก คือให้เด็กไทยได้เข้าสู่ กับโครงการระดับประเทศ Leicester Academy สยาม Fox Let's Hunt Like a Fox โครงการค้นหาสายพันธุ์จิ้งจอกสยาม จึงเกิดขึ้นเพื่อก้าวใหม่ของอนาคตวงการฟุตบอล เชิญเยาวชนที่เข้มข้นความสามารถทางด้านฟุตบอล เพื่อชิงความเป็นหนึ่งใน สิบหก ผู้เล่น สู่ประเทศอังกฤษเป็นเวลา สอง ปี พร้อมร่วมกิจกรรมกับทีม
We're all in our category one, Elite Player.
วันนี้ซึ่งจริงๆผมกับคุณพ่อเนี่ยว่าเมื่อไหร่ที่ เราจะมีโอกาสที่ทำให้คนไทยได้ไปอยู่ในพรีเมียร์ลีกหรืออยู่ในอังกฤษเล่นในฟุตบอลอังกฤษเตะคนไทยไปอยู่ ที่อังกฤษให้ได้ ไปเล่นฟุตบอลในอังกฤษให้ได้ มันก็เลยเป็นที่มาของการทำ Academy ครั้งนี้ครับต้องเรียนอย่างนี้
ภูมิใจมากๆกับมุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่ไปแล้วจริงๆแล้วเล่นจริงๆแล้ว นะครับผมเอง
เมืองในเมือง เลสเตอร์เองนะครับอันดับแรกก็เลยสามารถ ดึงคนง่ายขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่เซาท์แฮมป์ตันแล้วไปดึงเด็กจากแมนเชสเตอร์มา เป็นคนต่างชาติอยู่ถึง ยี่สิบเอ็ด คนใน under สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเรามองว่าเด็กอังกฤษเองมีความสามารถเห็นว่าเด็กในเลสเตอร์ Academy ทั้งหมดเนี่ยเราจะมี mix รวมกันระหว่างต่างชาติและคนอังกฤษนะครับ ซึ่งโค้ชของเราเองเป็นคนอังกฤษเกือบทั้งหมด